ต่อไปนี้ TikTok Shopee Lazada ช่องขายออนไลน์ทุกช่องทางจะไม่มีน้ำหอมพรมยาที่ขายต่ำกว่าราคาบริษัทอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะอะไร เพราะแบรนด์พรมยายุติการส่งของให้กับ partner ทุกท่านที่ขายทางช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะลูกค้าค่ะ ถามว่าตอนนี้ทางช่องทางออนไลน์เนี่ยยังมีตะกร้าที่ขายราคาถูกต่ำกว่าราคาอีกไหมมีค่ะ เพราะว่าสินค้าเขาอาจจะยังเหลืออยู่ แต่บอกเลยว่าจิ๊บไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้น ไม่รับผิดชอบไม่รับประกันทางการขายใดทั้งสิ้น ถ้าลูกค้าซื้อไปสินค้าไม่ตรงปกเป็นสินค้าปลอมนะคะ หรือว่าหัวฉีดมีปัญหาสินค้าเสียหายจิ๊บจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ลูกค้าเพราะว่าถือว่าทาง partner เนี่ยเขาไม่ทำกฎที่จิ๊บได้ตั้งไว้ แล้วก็ทำให้แบรนด์เราเสียหายมากค่ะ อยากสนับสนุนจิ๊บนะคะ อยากจะสนับสนุนแบรนด์น้ำหอมพรมายาสั่งซื้อออนไลน์กับทางน้ำหอมพรมายาเพจบริษัทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Shopee หรือ Lazada ค่ะ ลูกค้าของแท้แน่นอน 100%ส่งตรงจากบริษัทนะคะ แพ็คของแบบว่าแน่นหนานะคะ แล้วก็รับประกันหลังการขายมีแอดมินดูแลนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าจิ๊บคาดว่านะไม่เกิน 2-3 เดือนสินค้าตัดราคาจะหมดไปแน่นอน ถ้ายังมีอีกแปลว่าของปลอมแน่นอนลูกค้าระวังกันหน่อยนะคะ แจ้งมาเพื่อให้ลูกค้าทราบนะคะอยากสนับสนุนจิ๊บซื้อกับทางแบรนด์เท่านั้นนะคะ